นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัส
สวัสดีในช่วงบ่ายๆครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็จะได้นำเอา วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์แล้วก็มีชื่อเสียงมานานเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องรูปถ่ายนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเอามาให้ท่านได้ชมรูปถ่ายแอคนี้ เราเรียกว่ารูปถ่ายเพชรกลับนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นรูปถ่าย ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ท่านได้ชมธรรมชาติรูปแบบ ที่เราควรจะพิจารณาพิจารณาในเรื่องอะไรบ้างนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่อยากจะทำความรู้จักกับผม อยากจะพูดคุยกับผม อยากจะแชร์ประสบการณ์ในเรื่องการบูชาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ ว่าบูชาแล้วมีประสบการณ์อย่างไร มีปาฏิหาริย์อย่างไร หรือ มีความเป็นอยู่เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยนะครับใครเจอประสบการณ์ดีๆก็ลองส่งมา แชร์ทาง ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ตรงนี้ หรือใครมีวัตถุมงคลที่จะแชร์ให้ผมดูก็ส่งมาทาง ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับเป็นช่องทางติดต่อกับผมเป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ เป็นทั้งเบอร์โทรนะครับ แต่ก็ จะสะดวกในเรื่อง ไลน์ มากกว่านะครับ เพราะว่าผม บางทีนี่ผม ไม่ค่อยได้มีเวลาว่างที่จะพูดคุยอะไรเยอะนะครับ อยู่งานงานของผมเนี่ยมันเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องพบปะผู้คนอยู่เป็นประจำนะครับ ดังนั้นเป็น ไอ ดี ไลน์ ดีกว่านะฮะ ไอ ดี ไลน์ ดีกว่า เวลาอยากจะชมภาพชมอะไรเนี่ยเรายังได้ชมกันได้นะครับ ทางโทรศัพท์นี่บางทีเราก็ไม่ได้เห็นภาพไม่ได้เห็นอะไรนะ โอเคเข้าสู่เรื่องราวนะครับ ผมได้ภาพนี้มา จาก คหบดีท่านหนึ่งนะฮะจะเป็นตระกูลเก่าแก่นะครับ เป็นตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านก็เก็บภาพ แบบนี้ไว้นะครับ ผมก็เลยขอแบ่งท่านมานะครับ เป็นตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับแล้วก็เก็บกันมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเดิมอยู่ เพราะท่านเป็นลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมจริงๆนะฮะ เป็นผู้มีบุญญาวาสนาบารมีสูงเลยทีเดียวนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เอามาดูลักษณะภาพนี้เป็นภาพถ่ายในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ ซึ่ง ภาพถ่ายปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองก็ได้แต่งเป็นแอคต่างๆเป็นรูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งรูปแววนกยูงนะครับ รูปถ่าย หลากหลายหลากหลายรูปแบบเลยนะครับในปีสองสี่แปดสองนะครับ รูปถ่ายนี้ก็ มาจากปีสองสี่แปดสองเหมือนกันนะครับแต่ เป็นเรื่องตัวหนังสือกลับคำว่าเดิมเนี่ยนะครับคำว่าเดิมเนี่ยนะ อันนี้เป็นวงเล็บนะเป็นวงเล็บเดิมก็คือสระเอดอเด็ก มอม้าสระอิเนี่ยนะครับเดิม อ่านหนังสือกลับอ่ะอ่านเขาเรียกว่า อ่านกลับนะครับ รูปนี้จึงตั้งชื่อว่ารูปเพชรกลับนะครับ มีสองหน้านะครับเพชรกลับสองหน้าตามปกติรูปอื่นๆเนี่ยก็จะตรงกันเลยแต่เนี่ยกลับหัวกลับหางด้วยนะครับนอกจากตัวหนังสือกลับแล้วรูปนี้ยังกลับด้านด้วยนะครับทางด้านนี้หันหัวไปด้านบนพอกลับมาอีก พอกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับกลับมาอีกด้านหนึ่งหันหัวลงล่างนะครับแล้วตัวหนังสือก็หนังสือเพชรกลับนะครับ สองหน้านะครับ เป็นรูปถ่ายสองหน้า อุปเทศในการที่เขาสร้างรูปแบบนี้มานะครับ เขาเชื่อว่า รูปถ่ายหลวงพ่อเดิมนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากมีปาฏิหาริย์มากนะครับ โดยเฉพาะภาพนี้นะครับเขาเขาถือกันว่า กลับร้ายกลายเป็นดีนะฮะกลับดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เนี่ยกลับร้ายกลายเป็นดีนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ ปีชงปีชงปีอะไรพวกนี้นะครับ ที่คิดว่าตัวเองดวงไม่ดีตัวเองอับเฉาอับโชคอะไรพวกนี้นะครับ ตัวเองรู้สึกว่าอาภัพเหลือเกินทำมาหากินไม่ขึ้นเนี่ยจากการทำมาหากินไม่ขึ้นก็จะกลับกลายมาเป็นการทำมาหากินหากินขึ้น ร้ายเรื่องร้ายๆอะไรต่างๆก็กลับมาเป็นดีนะครับ กลับมาเป็นดี อันนี้คือ อุปเทศและความเชื่อของคนโบราณโบราณที่เขา ที่เขาสร้างรูปอันนี้ขึ้นมานะครับสร้างรูปแอคนี้ขึ้นมาในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ มาดูลักษณะของรูปนะครับเป็นรูปสองหน้า กลับหน้ากลับด้านด้วยนะครับกลับด้าน ทางด้านนี้หันหัวไปทางนี้ทางด้านนี้หันหัวมาทางนี้สมกับสมกับความเป็นคำว่าเพชรกลับนะฮะกลับทั้งภาพกลับทั้งตัวหนังสือนะครับ กลับทั้งภาพกลับทั้งตัวหนังสือ รูปถ่ายของหลวงพ่อ ปางนั่งสมาธิเลยนะครับเนี่ย นั่งคือนั่งสมาธิอย่างนี้นะครับ แล้วธรรมชาติของรูปเนี่ยเก่ามากนะครับเก่ามากเราดูคราบไคลที่จับอยู่ตามพื้นผิวกระจกก็รู้นะครับอ่าดูนะครับ คราบไคลที่จับอยู่ตามพื้นผิวกระจกเนี่ย นู่นนะครับเห็นไหมครับ คราบไคลของเขานี่เก่า นี่นะฮะเก่าค่ำค่าแบบนี้เลยภาพแบบแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับคราบไคลเก่าๆตามพื้นผิวนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าภาพเก่าเพราะว่าภาพนี้ได้ถูกเก็บไว้ในห้องพระของท่านคฤหบดีนะครับ ดังนั้นคราบไคลอะไรต่างๆนี้จับหนาเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับตามพื้นผิวแล้วการรักษาภาพพวกนี้นะครับการรักษาภาพพวกนี้รักษายากมากนะครับถ้ามีความชื้นความอะไรไปเนี่ย ภาพก็จะลบ <coughs> ภาพก็จะลบเลยนะครับ เพราะว่า ภาพนี้รักษายากนะโดนน้ำไม่ได้นะครับถ้าโดนน้ำนี่ อ๋อภาพลบหมดเลยนะครับ และภาพก็จะเก่าซีดนะครับเก่าซีดนี่อย่างนี้นะครับ แต่นี่ยังยังถือว่ายังชัดนะฮะยังชัด นี่ยังถือว่าสภาพยังชัด การที่จะดูภาพเก่าเนี่ยนอกจากดูคราบไคลที่มันเกาะอยู่ตามกระจกนะครับ ตามกระจกเนี่ย เราไม่ต้องไปเช็ดไปอะไรมันหรอกครับเก็บไว้ที่เป็นธรรมชาตินะครับ เก็บไว้เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับแล้วก็ความคมชัดของภาพภาพนี้นะครับ ถ้าสวยๆแบบนี้ สวยๆสวยๆแบบนี้เล่นกันหลักหลายหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะครับ ภาพหลวงพ่อเดิมนี่เป็นภาพที่แพงนะครับ พอมีประสบการณ์สูงแล้วก็คนต้องการ คนต้องการเยอะนะครับคนต้องการเยอะ แล้วก็สร้างออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงที่หลวงพ่อเดิมท่านมี อายุอยู่นะครับดำรงธาตุขันธ์อยู่ต้องบอกว่าเวลาเขาสั่งสร้างเนี่ยพอสั่งสร้างแล้วก็มีคนบูชาไปหมดแล้วเขาก็สั่งสร้างขึ้นมาอีกทีละ สองร้อย สามร้อยนะครับเท่ากับจำนวนของ ลูกศิษย์ลูกหาที่ต้องการไม่ใช่สร้างมาทีเดียวแล้วพอนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่ารูปเหมือนปั๊มหรือว่า รูปภาพหรือวัตถุมงคลอื่นๆนะฮะ ทยอยสร้างออกมานะครับทยอยสร้างออกมาสร้างครั้งแรกนะเยอะหน่อยนะครับพอหมดแล้วก็จะทยอยสร้างออกมาทีละร้อยชิ้นสองร้อย สามร้อยชิ้นน่ะสร้างออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นต่างๆเหมือนกันเป็นอย่างนี้เท่าที่ผมได้ไปสืบทราบนะฮะเท่ากับที่ผมได้ไปสืบทราบจากคนท้องที่นะฮะทางตาคลีทางหนองโพที่ยังมีชีวิตทันท่านนะครับ อ่าก็เล่าให้ฟังแบบนี้และก็คงจะเป็นแบบนั้นด้วยนะครับคงจะเป็นแบบนั้นด้วย ภาพนี้ดูนะฮะความเก่า ดูคราบไคลที่จับอยู่บนผิวกระจกรู้เลยนะครับ การพิจารณาภาพเก่าก็คือพิจารณาจากภาพที่มันเก่าคำคร่านี่แหละครับนะครับแล้วก็ผิวกระจกด้วยนะฮะผิวกระจกด้วย แล้วร่องรอยการตัดกระจก นะฮะร่องรอยการตัดกระจกเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นการตัดเนี่ยตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะฮะการตัดกระจกพวกนี้นะครับ อันดับแรกเลย คราบไคลเนี่ยคราบไคล ที่เขาวางไว้นะครับมันจะเกาะ มันจะเกาะเต็มเลยนะครับทำให้แสงแวววาวของกระจกนั้น หายไป มันจะเหลือ ความหมองแบบนี้จากคราบไคลนะครับ เนี่ยจากคราบไคลมันจะมีความหมองหมองแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะไม่วาวนะจะไม่วาว อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่บางคนไปขัดมาแล้วบางคนไปขัดนะฮะต้องการความอิ่มเอี่ยมไปขัดมาจนแวบเลยนะครับ เราก็สังเกตจาก คมของกระจกนะฮะคมของกระจกบริเวณที่ เป็นเหลี่ยมเป็นคมเนี่ยถ้าตัดใหม่มันจะคมมากนะครับบาดมือเลยนะครับแต่ถ้าเป็นการตัดเก่าๆเนี่ยคมมันหายไปหมดคมมันจะเสียดสีมันจะเสียดสีกันนะครับจะเสียดสีกับสิ่งนู้นสิ่งสิ่งนี้เนี่ยทำให้คมพวกนี้หายไปหมดแล้วนะครับทำให้คมบริเวณคมเนี่ยมันจะไม่คมเหมือนกับกระจกที่มันตัดใหม่ๆนะครับ ให้เราสังเกตอย่างนี้นะครับการที่เราจะสะสมเรื่องวัตถุมงคลที่เป็นเรื่องรูปอัดกรอบกระจกของหลวงพ่อเดิมนะครับหรือของครูบาอาจารย์อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นการตัดเก่าๆเนี่ยคมนะฮะบริเวณคมพวกนี้มันจะหายไปหมดเนื่องจากว่ามันเสียดสีกับอันนู้นอันนี้มั่งผ่านการเวลามานานเนี่ยคมพวกนี้มันจะหายไปหมดนะครับ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยก็จะไม่มีคมแล้วนะครับ ไม่คือไม่มีคมแล้วมันหายไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นการตัดไปใหม่รูดอย่างเงี้ยบาดมือเลยนะครับ บาดมือแต่นี่คือการตัดเก่าแล้วก็ ถ้ายังไม่ได้ล้างผิวไม่ได้ล้างอะไรเนี่ยเห็นไหมครับคราบไคลมันจะเกาะ มันจะเกาะอยู่บริเวณที่รอยตัดกระจกนี้ทำให้รอยกระจกนี้หมองเลยนะ ทำให้รอยกระจกนี้หมองนะครับ นี่แบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาอีกอีกภาพหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ให้ดูนะครับ ภาพหนึ่งเปรียบเทียบให้ดูนี่ก็เป็นภาพ อ่าเขาเรียกว่าเพชรกลับเหมือนกันเนี่ย เนี่ยเป็นภาพเพชรกลับเหมือนกันนะครับ ภาพนี้เหมือนกันนะครับมีธรรมชาติเหมือนกันนี่เห็นไหมครับรอยตัดกระจก เห็นไหมครับมีความหมองของกระจกเห็นไหมครับ นี่ รอยเก็บเห็นไหมครับ นี่รอยเก็บเก่าๆแบบนี้ นะครับ ภาพหมองๆอย่างนี้ความคมของรอยตัดไม่มีเหลี่ยมมันได้ถูกลบไปหมดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ เมื่อมันเหมือนกับผิวมันเหมือนกับผิวที่ เนี่ยนะฮะเนี่ยในผิวพวกนี้มันจะมองหมองนะครับมันจะมองหมองมันมีคราบไคลผมไม่ได้ลบผมไม่ได้เอ่อ คือคือไม่ได้ล้างเลยนะครับไม่ได้ล้างเลยเก็บไว้เดิมๆเพื่อเป็นจุดพิจารณานะครับนำไปเลี่ยมทองนำไปอะไรไว้เนี่ย ก็จะสวยงามมากภาพพวกนี้มีราคาแพงนะครับราคาหลายหมื่นนะราคาหลายหมื่นจนไปถึงเป็นหลักแสนเลยนะครับ ประสบการณ์สูงเลยทีเดียวนะครับ นี่คือภาพที่เป็นภาพที่ดูง่ายนะครับเป็นภาพที่ดูง่ายสบายตาความเป็นไปเป็นมาชัดเจนธรรมชาติก็ชัดเจนด้วยนะฮะธรรมชาติชัดเจนประวัติชัดเจน นะฮะธรรมชาติความคมชัดของรูปมีนะครับ ถือว่าเป็น วัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งที่น่าบูชามากของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพนะครับ ถ้าเป็นตามศูนย์พระเครื่องเลี่ยมทองแล้วราคาหลักแสนเลยนะครับหลักแสน หลักแสนสูงสูงเลยนะครับ นี่ ก็เป็นรูปของพระเกจิอาจารย์ในยุคโบราณอีกองค์หนึ่งที่มีราคาแพงมากสำหรับรูปหลวงพ่อเดิมนะครับ โดยเฉพาะแอคนี้นะฮะโดยเฉพาะแอคนี้ท่านี้เนี่ย รูปภาพนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็น รูปภาพที่มีชื่อเสียงเป็นมงคลเพชรกลับกลับร้ายกลายเป็นดีดีอยู่แล้วกลับให้ดีมากขึ้นนะครับ กลับจากความอาภัพอับโชคกลายมาเป็นผู้ที่มีโชควาสนาบารมีนะครับ นี่นะครับกลับร้ายกลายเป็นดี นะครับบางคนบอกอาภัพอับโชคเนี่ยบางคนปีชงปีเชิงเนี่ย บูชาภาพแบบนี้หรือว่า คล้องภาพแบบนี้จะเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับภาพหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่สองหน้านะครับ สองหน้าไม่ใช่หาได้ง่ายๆไม่ได้พบเจอได้ง่ายๆนะครับและธรรมชาติที่ดูง่ายๆแบบนี้ ประวัติความเป็นไปเป็นมาแบบนี้พบเจอได้ยากยิ่งนะครับพบเจอได้ยากยิ่ง อยู่ในศูนย์พระเครื่องราคาหลักเป็นแสนนะครับ นี่หลักเป็นแสนนะครับ โดยเฉพาะภาพสวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับดูง่ายๆแบบนี้ดูง่ายทั้งรอยตัดดูง่ายทั้งคราบไคลดูง่ายทั้งผิวดูง่ายทั้งธรรมชาติทั้งหมดนะครับแถมประวัติเป็นไปเป็นมานี่ก็ดูง่ายด้วยนะครับ โอเคครับพี่น้องผมจะได้ เดินทางไปแถว รังสิตหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยทำวิดี อันนี้ผมทำไว้ตอนเช้านะครับทำไว้ตอนเช้า นะทำไว้ตอนเช้าแต่จะมาปล่อยวิดีโอตอนบ่ายๆ <laughs> ก็เลยสวัสดีตอนบ่ายนะครับ <laughs> สวัสดีตอนบ่ายแต่ทำไว้ตอนเช้าเลยนะครับเพื่อที่จะปล่อยวิดีโอตอนบ่ายเพราะตอนบ่ายเนี่ยผม ผมก็ บางทีอยู่กับทีมงานก็ไม่ค่อยได้มีเวลาก็เลยทำไว้ตอนเช้าเลยวิดีโอนี้นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ในการเห็นรูปแบบนะครับของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมในรูปแบบต่างๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ๆนะถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้นี่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมทำออกมาอยู่เป็นประจำประจำนะวันนี้ผมทำสองวิดีโอเลยนะนะครับทำไว้ตอนเช้าๆนี่สองวิดีโอนะแล้วจะปล่อยเนี่ยผมผมมาปล่อยตอนบ่ายเนี่ยนะครับที่ท่านได้ชมนี่ก็คือปล่อยตอนบ่ายเป็นวิดีโอของตอนเช้าที่ผมได้ทำไว้นะครับ เพราะว่าจะต้องเดินทางมา ที่รังสิตนะครับก็เลยต้องทำวิดีโอไว้เพื่อให้พี่น้องได้ชมเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าวัตถุมงคลที่ผมนี่มันมีเยอะมีเยอะ ทยอยทำทยอยทำออกมาให้ท่านได้ชม หรือบางรุ่นบางอะไรเนี่ยผมได้ทำไปแล้วก็พยายามตอกย้ำซ้ำเติมนะฮะเพื่อที่ให้ท่านเห็นในธรรมชาติรูปแบบต่างๆของวัตถุมงคลนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้เป็น กำลังใจให้กับผมด้วยนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะพูดคุยกับผมนะครับอยากจะสอบถามเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับก็ส่งมาทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หมายเหตุ เรื่องเก๊แท้ เก่าใหม่เราไม่ตอบกันเราไม่พูดคุยกันในในในเรื่องพวกนั้นนะแต่ในเรื่องการแชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่นได้ได้หมดนะฮะ แต่สำหรับเรื่องเก่าใหม่เก๊แท้อะไรเนี่ยขอปฏิเสธเด็ดขาดนะครับ บางคนก็มาถามผมวันละเป็นสิบสิบ สิบสิบท่านนะส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องท่านใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะเข้ามาก็เห็นว่าผมทำวิดีโอก็ส่งมาถามเนี่ยมีดผมเช่ามาอย่างนี้แท้ไหมครับไอ้เขากำลังประกาศขายกันอยู่อย่างนี้แท้ไหมครับผมกำลังจะเช่าครับ อย่างนี้ไม่ตอบนะฮะเรายังไม่มีความรู้นี่อย่าเพิ่งเช่านะครับ ทุกกรณีนะครับจนกว่าเราจะตัดสินใจจนกว่าเราจะรู้ด้วยตนเองตอบด้วยตนเองได้แล้วค่อยเช่า อย่าเชื่อใบประกาศอย่าเชื่อคำพูดของใครเด็ดขาดนะครับเราต้องมีคำตอบอยู่ในใจนะฮะเหมือนกับเราที่จะไปเด็ดกระเพรากลางทุ่งนาที่มีต้นหญ้าเป็นล้านๆต้นมีพืชพันธุ์อย่างอื่นเป็นล้านๆต้น ถ้าท่านไม่รู้จักต้นกะเพรานะครับแน่นอนนะฮะท่านไปเด็ด เวลาท่านก้มลงเด็ดเนี่ยไม่ใช่เด็ดต้นกะเพราแน่นอนนะฮะ พอท่านไม่รู้ต้นกะเพราท่านก็จะไปเด็ดต้นหญ้าหรือต้นไม้อย่างอื่นๆมานะครับแต่ถ้าท่านรู้ต้นกะเพราท่านก็สามารถแยกแยะต้นหญ้าต้นกะเพราออกจากกันได้แล้วท่านก็เด็ดไม่ผิดนะฮะถึงว่ามันจะมีน้อยแต่ท่านก็ต้องรู้ว่ามันเป็นลักษณะอย่างไรของแท้ ของจริงนะครับเป็นแบบเดียวกันกับเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยอะไรแท้อะไรเก๊ก็ต้องแยกให้ได้ก่อนนะครับอะไรคือหญ้าอะไรคือกะเพราเนี่ยก็ต้องแยกให้ได้ก่อนนะก่อนที่จะลงไปเด็ด ต้นกะเพรากลางทุ่งนาก่อนที่จะเช่าเหมือนกันก็ต้องแยกเก๊แท้ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเช่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเช่า ของที่ไม่ใช่ของหลวงพ่อเดิมนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็พบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ นั้น อะระ หะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง